และแล้วก็มาถึงวันนี้นะคะ วันที่ Berkshire Hathaway กำลังจะไม่มีคุณปู่ Warren Buffett นั่งตำแหน่งบริหารอีกต่อไปนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะคะ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาค่ะ การประชุมผู้ถือหุ้น Berkshire Hathaway ที่ ซี เอช ไอ Health Center Omaha Nebraska สหรัฐอเมริกา คุณปู่ Warren Buffett เพิ่งประกาศในช่วง สองถึงสาม นาทีสุดท้ายก่อนที่จะปิดช่วง คิว แอนด์ เอ บ่ายโมงตรงตามเวลาท้องถิ่น ว่าเขากำลังจะส่งต่อตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Berkshire Hathaway ให้กับเกรก เอเบลนะคะ รวมถึงคุณปู่เองจะ step down ค่ะ ในวัย เก้าสิบห้า ปี ในวันที่บริหาร Berkshire Hathaway มาแล้ว หกสิบ ปีด้วยกัน ซึ่งคุณปู่บอกว่าเขาเองจะไม่ขายหุ้น Berkshire Hathaway แม้แต่หุ้นเดียวออกไปเลยนะคะ ต้องบอกว่าช็อกคนที่เข้าร่วมประชุมแน่นอนเซอร์ไพรส์ตกใจ แล้วก็จริงๆส่วนตัวนะคะ ก็รู้สึกว่ามันก็มีหลายอารมณ์เกิดขึ้นพร้อมๆกัน ส่วนหนึ่งก็ ตื้นตันแล้วก็ดีใจนะ ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมประชุมใน moment ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ด้วยนะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากแฟนๆ Wealth Me Up นะคะรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวรอตามกันได้ ใน Wealth Me Up ค่ะ